อ่ะ ปั่นพาง่ายบายพาสวยพี่น้อง สวัสดีครับ เอื้อยอ้ายน้องนุ่งสุขุสุคน บ่าวเหียนชาแนลครับผม มา มื้อนี้ได้ลาบคั่วพี่น้อง นี่ คั่วแบบหอมๆ เลยพี่น้อง คั่วแบบบ่สุกแฮงนะ คั่วแบบพอนุ่มๆ นะพี่น้อง มา บ่เว้าหลายยายห่าง มื้อนี้ใส่กับดีขวดพี่น้อง <laughs> ได้ดีขวดมาขวดหนึ่ง ดีสดๆ เลยพี่น้องนะ เปิดต่อมรับรส บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อกินข้าวแซ่บ อ่ะ จัดโบกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มาบาดพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวเหียนครับผมมา คุยลาบคั่วนำกันพี่น้อง โอ้ แมงวัน เดี๋ยวจ้ำล่อแมงวันก่อนพี่น้อง โอ้ หลายตะนัก หลายตะนายฮะ มากินทั้งล่างพี่สู ผักแกล้มก็มีหมากกระถินอ่อนพี่น้อง แล้วก็ยอดกอก ยอดกระถิน บักเขือ บักแตง ผักโหระพาแน่ บักถั่วแน่พี่น้อง แล้วก็ได้ขนม อิหยังล่ะ เขาเอิ้นขนมอิหยัง ขนมบักพร้าว <laughs> มาแก้เผ็ดพี่น้อง ว้าย มา ล่ำกันเลยบัดนี้ บ่เว้าหลายยายห่างแล้ว โอ้ คักพี่น้อง บ่ได้คั่วเหนียวเด้ คั่วแบบพอนุ่มๆ สุกแน่บ่สุกแน่นะ แดดส่องพี่น้อง ตอนตั้งมันบ่มีแดด มันกระถินอ่อนบ่แม่นเลยพี่น้อง <laughs> ถินกระเทิน อันนี้คั่วกำลังแบบฉ่ำๆเลยนะพี่น้อง บ่ได้คั่วสุกแฮง คันคั่วสุกโดน คั่วโดนหลายมันสิเหนียว แซ่บนะพี่น้อง ลาบคั่วมันจะมีความหอม เป็นเอกลักษณ์ของเขา หอมได้กลิ่นหอม หอมเนื้อ หอมเลือด <coughs> เป็นแบบกลิ่นหอมที่แบบมันน่าหลงใหลอะนะ <laughs> มันแซ่บ <laughs> ว่าซั่นต่อไป ลาบคั่วนี่เขาสิมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอยู่ ผักหลายๆ ก็เลือกกินบ่ถืกพี่น้อง <laughs> จะกินผักหยังเนี่ย มาแกะขนมซิมจักหน่อยพี่น้อง แกะขนมเมียงเหรอ แก้เผ็ด แซ่บอยู่พี่น้อง หอม นะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปบ่าวเฮียงก็ชอบคลิปบ่าวเฮียงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำเด้อครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าครับผม